หนุ่มคู่จิ้นอย่างเก้านพเก้ากันบ้างนะคะเก้าบอกว่าสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยคุณแม่เป็นทุกอย่างให้ลูกคนนี้มาโดยตลอด
ครับ
เป็น safe zone เป็นหน่วย support ที่ดี เป็นคนที่อยู่กับตนเองเนี่ยตลอดเวลาเลย ซึ่งการที่เก้าเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงได้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขายกความดีให้กับคุณแม่นะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่อยากให้ลูกเนี่ยเป็นนักแสดงมากๆ
อืม
พยายามพูดทุกอย่างพาไปหาคนนั้นคนนี้เพื่อพาเข้าวงการ ทั้งที่ตนเองนะรู้สึกว่าเฮ้ยในวันนั้นน่ะเรายังไม่ค่อยมั่นใจกับรูปร่างหน้าตาของตนเองด้วยซ้ำแต่แม่เนี่ยเป็นคนที่มองเห็น แล้วก็ตนเองก็สนิทกับคุณแม่มากๆ
ครับ
คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วด้วยความที่เป็นลูกชายหลายคนอาจจะคิดว่าลูกชายต้องไม่กล้าแสดงออกแน่ๆเลย
อืม
การที่แสดงออกความรักต่อคุณแม่เนี่ย แต่สำหรับเก้าเนี่ยไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่าอยากให้ลูกทุกคนเนี่ยอย่ามัวแต่เขินอาย แต่ให้ใช้ทุกโอกาสในการมอบความรักกับคุณแม่เยอะๆในวันที่ยังทำได้เพราะว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเก้ากันค่ะ
อืม
ต้องขอเล่าก่อนว่าผมกับคุณแม่เนี่ยสนิทกันมาตั้งแต่เด็กเลยฮะสนิทกันมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่ก็อยู่กับแต่คุณแม่ อะไรก็คุณแม่คุณแม่คุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนไม่ใช่ว่าไม่สนิทกับพ่อนะฮะเพราะว่าอยู่กับคุณแม่เยอะกว่าเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยคุณพ่อต้องไปเป็นทหารที่อยู่บนชายแดนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอยู่กับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาก็จะแบบมีเรื่องอะไรก็จะแบบว่าปรึกษากับคุณแม่งองแงใส่แม่แบบเล่าให้แม่ฟังตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะอย่างที่ทุกคนรู้กันแหละฮะว่าไม่มีใครรู้ว่าตัวเองจะจากไปวันไหนคนรอบข้างของเราเนี่ยจะจากไปวันไหนเราต้องทำดีกับคนรอบข้างเรา ให้แบบว่า ให้ดีที่สุดครับตลอดเวลา เพื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยเราจะไม่ได้ไม่เสียใจ หรืออะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยแบบทำลงไปอะไรให้เขาได้เห็นอะไรเงี้ยสุขสันต์วันแม่นะครับขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ รักแม่นะครับ
น่ารัก
รักล้นจอเลยวันนี้ค่ะ
นะก็เป็นความรักความอบอุ่นนะครับที่นำมาฝากกันนะครับของน้องเก้าแล้วก็น้องพีพีที่มีต่อคุณแม่นะครับ
ค่ะ